เอออย่าไปโต้มี
นี่ใจ
เออลาไปเนาะ อืมแม่ก็เดินโอ้ยตีกว้างเลย
นั่นแหละพี่อ๋อเลย
เออ
พอดีกูที่เดินปรุงไปนั่นพอดีมันหยกนั่นที่กูต้องเรียกอันนี้ ยศตามนี่ตาตาดีอะไรกินยศละ
เปลี่ยนไปเดินตามไปเดินไป
เจ้ นั่นเธอแต่มันนี่มันล้ายากแล้วโอ้ไม่ต้องกลัวเรามันไม่ต้องทำยากมา นี่มันล้า ไอ้นั่นมันล้า รถหน้ามันมันล้าทุกวันไม่ต้องทำยากมา มันล้าไปไหน มาดอกรูตากินไปเลยยุ่งไปดู ต้นดูกันดอก
เดินออกไปนี่
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเดินเนี่ยอย่างข้าไม่ชักมีกันเดินเดิน
ไม่รู้กู
เดินไปเอาเนี่ยมา
นี่ก็โอ้ย นี่ตัดให้ดีตายศข้ามได้กิน
เออเดี๋ยวตัด
มันก็ตัดกูแล้วใคร ทำใจชูไก่
เดี๋ยวไปให้มันลงไป
แม่โอ้ยมาอ่อนมานี่นะกล้นน่ะได้เดียว ไม่ได้นั่นเลย
เออ
มา
เออ
รบข้อเลย เลื่อนหลงน้ำไหม มันเริ่มยังไงนะ พี่สาวเลยเหรอ ที่ที่
เหนื่อยไหมอ่ะ
ชัดจะดี
เหนื่อยไหมอ่ะถ้าเหนื่อยไปนั่งเก้าอี้
เออนี่กูจะเป็นนั่งยอดก้าสิ ลูกนั่งกว่าหน่อยนี่ยศทำนี่ตัดก็ดีนะ ใช่ได้
ขึ้นมารถนะ
อึดรถ นั่งตรงนี้เลย
นั่นน่ะ
เออ เรานั่นมาทำเพื่อน นั่นเราไม่ใช่จ้ะ
ใช่ผมเพื่อน
ใช่จ้ะ
เออเยอะ
ที่ย่าตามนี้ทำได้หรอกตัวพูดตัวได้อย่างนี้ได้พี่
อืม
ตัวนั้นตามังแต่งไทยเลยใช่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  เพียงก็อะไร
เหนื่อยนะ
ร้อนงมมันนะ
งานไม่ร้อนไม่โกเลยโกย
นั่นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไรหนุ่ย
โกยผงลา
นั่นโอ้กล้วยผงล่าไม่มีเล็กใช้ผงล่า
โกยโกยผงลา
เออ
นั่นโกยผงลา
มือโหยเลยต้นสองต้นนะ
เยอะนะ เป็นกล้วยหอมกล้วยหอมตัว
ดินมันดีนะ ดูของกินดูบ้าน ยามันมีหรอกแต่ไม่ขึ้นดู มันขึ้นทำโป๊โป๊เป็นร้องโป๊มันล้าน ยาไม่ขึ้นด้วยแล้ว ช่วงก่อนป้าทำก็ทำแล้วก็มามือบายกูบาย แต่เงียบนะ เราอยู่ในครอบเพศนี้คือเงียบ เราก็ไม่รู้เลยมากแค่มันดอกทีอ่ะ ทำเพื่อได้กินแล้ว เราทุกนู่นเลย
แม่กัน แม่กันลงมาเลยมันล้นตุกเช้าไม่ได้กินคือแกไปให้ตุกเช้า
เช้า
แม่ไม่ลงไปเที่ยวลักมั้ง
ใครมาลักตัว
ไม่รู้ก็มาเรื่อย
กูไม่เห็นเคย
ทำงาน
เชื่อยังเคยกล้ามาฟัง
ทำงานก็เราก็แม่
นั่นนั่นตอนนั้นในหัวมันไม่ร้อยเลยเนี่ย
ไม่ต้องมาเลย
งูไปงูเจ้าหนึ่งนะ แล้วก็ลงมาที่นั่นแล้ว เลยยิบมากแค่ที่อะ ตรงต้น มันไม่มีรถมีได้มาได้นะรถได้มามันกัดอยู่หมดเลยนะ
ไม่ลมพัดมันก็ลง
เลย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 
มันต้องลง ลมพัดมาก็ลงแต่ว่าสำคัญไม่มีคนเก็บไง
นี่ เฮ้ นี่เลยนี่เราทำมาดีอะที่
แม่ก็ชวนแม่ทุกเช้าตอน
เฮ้
นี่แม่ ตอนเช้าต้องลงข้างเช้านะนี่
อืม
ส่งต้นข้างต้นข้างโน้นมีคนเก็บหมด
ทางโน้นนู่นนั่น
เออแม่ลงที่มาเก็บสองคน นะ
เออเออเออขึ้นดูทึกถึงมาเลย
นะ เออนี่วันนี้แหละเก็บนี่ได้กี่โลแล้วเนี่ยนู่นไหนนะ
ไม่รู้ได้มาเลยบอก
มาก ไว้ไหนเนอะ
ให้เลย
ต้องเก็บไปทางเราหลังยิ่งนึง นะ
โลโลกูเก็บไว้ไว้นะ
เออใช่ใช่เสียงเสียงหล่นหล่นลงมาเก็บเก็บหมดเลยเก็บไว้
แล้วผมไว้ไว้ไหนไม่ได้ได้เก็บกูยัง
นะเก็บ
กูเรา
ไม่ไหวนะเดี๋ยว
รู้แล้ว
อยู่ในป่าเอาเลยที่
เปล่าไหนหรอ
ป่าแม่
ไหนหรอเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแล้วเก็บ เป็นนั่นอยู่ตรงนี้
นั่นหนูนี่มันมา หน่วยหนึ่ง
เออ นั่นเลยต้องทำ
นี่อ่ะ
เออตั้งเตียนอย่าลงเอฟอยู่เลย ขุดมานั่นเตียนหมดเหลือค่าไงไหม
เออ
แม่เดินจะตีเตียน
ก็เลยมันรกหมดเลยนี่ไงรกหมดเตียน
ไม่โรคเลยก็เตียนหมดเลยโรคพื้นที่ก้นโรคแค่แม่ลงไอ้คน
เออ เราคือไอ้นี่กล้วยได้ก็กล้วยผงล่า
เออ
เลยกินพืชแล้วตังเพย้ายกล้วยผงลานี่
ไม่รู้
แล้วตังเพกล้วยผงลา
ช่วยผมลาช่วยหักบุกคนเดียวกัน
มูสายฮักบุกก็ฮักบุกตา
ไม่รู้ เออนะ
กล้วยผงลาจะมีเล็บ
กินตัวยางเห็นไหม
กล้วยผงลาเล็บตังเพ
ช่วยหักบุก เออ
หมากกล้วยผงล่า ถ้ากล้วยฮักผูกไม่มีไม่เล็กนะกล้วยผงล่าเล็กตักเพ่ โอ้น้อยจุ่มน้ำจุ่มจุ่มจุ่มกินถังเล็ก นั่นแหละมาเทีย มันไม่ไม้
เฮ้ยไม่ก็ถึงเดี๋ยวมันโลน หลายเด้งไปหนู
อ๋อมันต้องชุกรู้เลยแต่มันเลิศนะ
แต่มันนี่มันเริ่มทุกวัน
อันนี้เหรอ
ไม่โอ้ยจะไปกินเลยแปลก
เออ รู้ เป็นที่คำ
นี่ทำไมหรอแกทุกวันได้กันแล้ว
เออแต่ชาวลุงเลยเก็บทุกวันว่าแม่เคยเล่หมอไม่แดง
ไม่ เคยเล่มันใต้โคน หรือนั่นน่ะเห็นไหมนั่นได้ไหมเห็นไหม
ว่ามันได้มาเกี่ยวมันไม่ก็
มันเที่ยวมันอยู่หลายไว้นู่นไว้เดี๋ยวนู้น
รู้แล้ว เดี๋ยวมีช่องตอนนี้เท่านั้นเลย
มันมีกันหนึ่งไก่แล้ว
ไอ้มาช่องตอนไหน
น้ำซีอยู่
ไม่อยู่ไว้นั่นเหรอ
นั่นนั่นต้นต้นทางมือเรา
ไม่ช่องทีตรงนั้นช่องช่องนั่นเห็นต้นนึงมาเลย
ต้นคือนู่นนู่นนู่นต้นนะ
เออ นี่ต้นนั่นต้นสองต้น
เออ ไปนี่แล้ว
ไปไหมล่ะ
นี่ไก่แดงหึง ไปไป
อ๋อบางงานเลยนะ
เออ
ที่ที่จะเดินทุกทับพทุกไปก็ได้รับมีมาก็ได้จับพใจสิทธิเม
ดูแดงหึงอยู่
นูชวนแล้วไว้นู่นนะ
อืม
ว่ามันก็ขุนชุ่มจริงมันนั่นพูดได้
ตู้ปัดลมไหมนะ
มานั่นนี่โต โตดูดูยะ ตุ๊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  ด้วยป่าทุ่งทนกว่านู่นแม่แม่มาอยู่ตกต่างปีมาทำกัน แม่มา มาทางพุงทางอุ้ย ไรร่าง ทางกันเตียงเคร่งเลย เขาก็นั่นบุบมันหัวเนี่ย ดูแลที่ดกรับด้าเลยมันนั่นมาเกี่ยวก็มาอ่อนนะ มาแข้งแล้วมาอ่อนอย่างนี้ทุกสองวัน จีจีจะปะทุกจะปะทุกยกได้จากล่างของเราบ้าน ซาดีดีโปรขี้พราโปรน้ำเต้าโปรแต่งไทย
เออนั่งโปรอยู่แต่บนบ้าน
นางโปรเดี๋ยวบนบ้านเดี๋ยวจ้ะ
เออ ถึงเม็ดไม้กี่รอบแล้วเหรอ
เจอเน็ตน้ำเต้ามามาเรื่อ
เอ้ยนู่นก็พูดสองรอบสามรอบแล้ว นั่งโปรแต่บนบ้าน
นี่ลุงแต่ยาลุงนี้เราทำดอกนี้ เอ้ยเลยเล็กกล้วยแค่งามตาเลยต้นมันตา เอออะไร
ดูหัวลงลูกขึ้นมัดแต่ก็ไม่
มันกัน
โอ้นั่นโอ้เกือบสองปีสามปีนะเราเอาไว้นะ
เออนู่กันคุดนู่คุดคนต้นลมมั่งแหละคุดหัวขึ้นไปเอามั่งแหละ นั่นหมด
โอ้เริ่มตั้งเต้น
เออต้นอย่างนี้พุด แต่ต้นมาก็เดียวรู้ ไม่มีโรเลยถ้าโรอยู่แล้วกินใบโรมันขึ้นนี่นะ
ไม่กินบายเลยเรากินหมดเลย
เออโรขึ้นมันกัดลงเราได้กินเลย
นั่งเลยแต่ปลายมา
<laughs> คนคนคน
โอ้คนนู้นทุกอยู่
ไม่มีไม้ไม้ยาวๆตัดได้
ไม้ที่เอาไปเนยเรา
ฮะ
ที่เอาไปเนยเดี๋ยวโดมทุกมันล้นมาเอง
ลูกจะได้กินมาอ่อนหมดทานมาทุกอยู่นะ
มาอ่อนแมวป้าตาหมดหลังเอา
เอาเอาเร็ว ตามไม่ได้ได้กันเอา
อืมไอ้เอากินก่อนเอาไม่ต้องเอาใกล้
หมด จะก้อนกูจะยุ่งไป เริ่มยังไม่เริ่มอยู่เลย
ไม่ล้นเพื่อล้นทุกวัน
นั่นแหละพุทธคุณไม่ทั้งหน่วยหรอ
เลี้ยวเก็บไปให้แม่ทุกวันแม่ไม่ลงมาดิ
ช่องหน่วย
แม่ลงมาเองวันนี้วันนี้แหละได้ลงเห็นแม่นั่น
เออได้หน่วย
นี่ก็หนังตอนนี้ก็มันล้นแล้วตกไปตกไปกลมปัด
อันนี้เลี้ยวแกละกลอยได้ใกล้ได้ได้ ไอ้
ยื่นตรงนั้นก็ยื่นแล้ว เฮ้ยมันนู่นู่
เดี๋ยวจะหันหัวดีกว่า ลูกแม่แม่ออก
เห็นไหม
เรื่องอะไรมาเนี่ย
เออนั่นแหละหมอ
เฮ้แล่มองเลย ไม่
ไม่เห็น
แต่คนมันล่นไม่ไปเลย ไม่ล่น
มันรุ่นนะยาวเย็นเนี่ยแม่มันมาหรอกป่านนี้ต้องเก็บไปหมดเร็วเลย
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
มารู้ไป
เจ้ามาเจ้า
ไปนั่งนั่งพุ่นลงไป
ไปทางนั้นไป
ยื่นตรงนั้นก็ยื่นแล้ว เฮ้ยมันนู่นู่
เดี๋ยวจะหันหัวดีกว่า ลูกแม่แม่ออก
เห็นไหม
เรื่องอะไรมาเนี่ย
เออนั่นแหละหมอ
เฮ้แล่มองเลย ไม่
ไม่เห็น
แต่คนมันล่นไม่ไปเลย ไม่ล่น
มันรุ่นนะยาวเย็นเนี่ยแม่มันมาหรอกป่านนี้ต้องเก็บไปหมดเร็วเลย
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
มารู้ไป
เจ้ามาเจ้า
ไปนั่งนั่งพุ่นลงไป
ไปทางนั้นไป
เดี๋ยวเราอยู่ เอาไปวันนี้ก่อน
ว่าจะไม่
ต้องเช้าที่ต้องเช้าของรุ่น
จะไม่กู
หลายนั้นเช้ารุ่นไหน
ฮะไหนแม่ เออผมก็
มันต้องเดินไหม
เฮ้ยกูได้เดินมาได้คนมา
เดินไหม
นี่อยู่ตรงนี้เดินมา นี่นั่งกูเลยจะอยู่คนเดินแล้ว โอ้ข้างล่างนี่ต้องรอตะกี้นะคนตกเปีย
ไปใต้โคนไม่ได้นะ
เออไอ้คนตกเปีย
เด็กคนมาก
ว่าคนตกเปีย
เป็นอย่างคนมาก
เส้นใหญ่ขนมา ที่ไหนรู้
นี่ เก็บไปหมดแล้ว
นี่ข้างนี้จ้าดีโปรูโปเลยได้
วิ่งเก็บหมดแล้ว
ได้ฮะ
ตังเก็บหมดแล้ว
ใครเก็บปอก
มารู้ไหมคนเดิน
รถเลือสุกเลยเว้ยแค่ที่กับได้
เออมันลดเลย
ไม่ได้แม่แม่แรกเขี้ยวไปมืด <laughs> ตามองขึ้นไปฮัลโหลไหม
แม่มาเลยใต้คน
เออมันมืดเลย
ไปไป
นุ่นก็บาย นั่นไปอ้อนได้อย่างนุ่นไปอ้อนไม่
ไปเจอเราไปตรงนู้น
ไอ้นั่นนักไอ้โห
ฮะ
เรื่องติดต่อก็โห
ได้ข้าวถึงคนไหนเดี๋ยวนะไปไปเลย
อืม
คนมาก
ไม่ได้กินไม่ได้คนเลย
ไม่ได้กินแล้ว
นั่นเปิดได้เหรอลมพัดเหรอ
ลงแม่
อ๋อโน่นพัดลม พัดลมตั้งก๊อก
นั่งก้อนพุ่นแม่ นั่งก้อนแม่
เออ นี่รสชาติไม่เจ็บนี่ เจ็บนี่เจ็บเพอได้กินเพอได้ทำ จับดกมาเลยทีเดียว มาเลยที โอ้มาแบบนี้ต้อง
ดีไหมแม่
เหนื่อยเยอะจ้ะ เดินไปได้แล้ว
ดีไหมที่โตเลยปล่อยหน้าวันนี้นะ
เออ
เนี่ยหนังเนี่ยหนังไงเนี่ยก่อน นะ
เออ เนื้อแห้งถึงได้อาบน้ำ
เออแห้งเลยครับ
แต่เนื้อรบกันเลยค่ะ
อ่ะไปก็วันนี้เอาไปบาย
เนื้อเยอะ
บายบาย เออ